ครับผมก็ยังมีคู่ ที่น่าสนใจอีกคู่หนึ่งนะครับตะกร้อเหลี่ยมข้ามหัวแปนะครับก็ยกให้เป็นคู่เอกเลยก็ว่าได้นะครับ ฝั่งที่หันหลังนะครับคู่ฮอต ในชั่วโมงนี้นะครับซุปเปอร์แม็กโคราชควงคู่กับหนึ่งบางชันนะครับ เจอกับฝั่งโน้นนะครับทีมงานเจ้าสนามนะครับเตยซัมติงจ่าแฮกรามอินทราแล้วก็โกมลพันเพชรนะครับเป็นดรีมทีมของรามอินทรานะครับ เหลี่ยมนี้นะครับเป็นทางด้านของหนึ่งบางชันและข้ามหัวแปรกับจ่าแฮกนะครับเกมอยู่ที่13แต้มนะครับชิงรางวัลอยู่ที่ 60,000 บาทนะครับ น่าจะเป็นคู่ปิดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้แล้วนะครับ ความมันก็ยังมีอยู่นะครับ แต้มนะครับ0-1นะครับเกมเสิร์ฟของซุปเปอร์แม็กโคราช ตัดยอดนะครับช่องกลางเตยทางเท้าไหลเข้ามาจ่าแฮกสับจ่อๆไม่เหลือนะครับ เกมเข้าทำนี่ แข็งแกร่งด้วยกันทั้งคู่นะครับซูเปอร์แม็ก ทางด้านของจ่าแฮก กับหนึ่งบางชันนะครับสามารถลากเล่นแล้วก็ลากตีได้หนักแรงพอๆกับยกให้ตีนะครับ1-0อยู่นะฮะสำหรับเกม โอ้ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ หนึ่งบางชันตีพลาดไป2เม็ดรวดนะครับ เป็นแต้มของฝั่งทางเจ้าสนามนะครับ ขึ้นนำ2-0แล้วนะครับ ทางด้านของ หนึ่งบางชันกับซุปเปอร์แม็กนี่ต่อให้ฝั่งโน้น3คนนะครับ ยืนคุมโซนแน่นๆปักเลยนะครับ2-0นะครับเกมเสิร์ฟของเตยตัดยอดหน้าซ้าย ซุปเปอร์แม็กยกไหลเข้าไปหนึ่งบางชันตีกดไปตีเกี่ยวเตยไหลเข้ามาจ่าแฮกตีโอ้โหลูกนี้กดจ่อๆไม่ข้ามนะครับ พลาดโอกาสทำแต้มนะครับ สกอร์ยังอยู่ที่0-2นะครับ 0-2นะจีไปหาจ่าแฮกเปิดเตยยกไหลมาปิ้มปริมตีเจียวกระชอกไปโกมลเปิดเตยไหลมาซ้ำดาบ2กดหายนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟอยู่นะครับ ดีกรีไม่ธรรมดาด้วยกันทั้งคู่นะครับฝั่งนี้ก็ถือว่าเป็นเวทระดับต้นๆของวงการสายเถื่อนเลยนะฮะซุปเปอร์แม็กโคราชตัวยกนะครับ ส่วนเตยนี่ก็ดีกรีอดีตทีมชาติไทยนะครับ ป้อนเกมให้ฝั่งโน้นนะครับ การเข้าทำนี่หัวตารางเลยนะฮะหนึ่งบางชันกับจ่าแฮกนะครับเวทหัวระดับต้นๆนะครับ แต้มนะครับ0-2เกมเสิร์ฟของซุปเปอร์แม็กโคราช ตัดยอดนะฮะเตยมองเห็นขยับตัวไหลเข้ามาจ่าแฮกตีสาดยาวตีเกี่ยวหลังเท้าซุปเปอร์แม็ก หนึ่งบางชันแก้ไขนะครับข้ามไปก่อนเตยยกโรยมาอีกครั้งหนึ่งจ่าแฮกกดจ่อๆไม่เหลือนะครับ คู่นี้อาจจะเตะดึกหน่อยนะครับเพราะว่า เตะช้านะครับคู่ในรายการใน3 ทุ่มนี้ ก็ยังไม่ลงนะครับ ติดเกี่ยวนะฮะจ่าแฮกลากตีสาดยาวมาหนึ่งบางชันเกี่ยวได้ไหลเข้าไป ยังตามถึงโอ้ยังสะกิดถึงนะครับหนึ่งบางชันนะครับ เร็วจริงๆนะครับความคล่องตัวสูงนะครับ แต้มนะครับ0-2อยู่นะครับ เกมเสิร์ฟของซุปเปอร์แม็กโคราชจี้ไปหาจ่าแฮก เตยโรยเข้ามา ตีเหลี่ยมดีนะครับ กดหน้าขวาเลยนะครับ แต่นะครับ2-0นะครับ เตยนะครับ โยงหลังมาหาซุปเปอร์แม็กโยกไปทันไหมหนึ่งตีไปติดเกี่ยวเตยโยกป้อนมาจ่าแฮกกระโดดสับจ่อๆได้แต้มนะครับ ขยับไปเป็น 3-0 นะครับ แต้มนะครับ3-0นะครับ เตยนะฮะตัดหน้าขวาซุปเปอร์แม็กไหลเข้าไป ตีดีเหมือนกันนะครับ แต้มนะครับ0-3นะครับ ตรงนี้เลือกยงหลังนะครับหาจ่ายแฮก เตยไหลมาต่ำนิดนึงติดเกี่ยว ซุปเปอร์แม็กยกไปหนึ่งบางชัน ใส่น้ำหนักไฟยังอยู่นะฮะเตยยกป้อนมาล้นเอาละครับโอกาสทำแต้มแต้มแรกทำได้ไหมติดเกี่ยวเตี้ยเต็งต่ำ ลูกนี้โอ้ โกมลต้นชาลีนะครับ ชูกำปั้นหลานะบอกว่าไม่ได้ง่ายๆนะครับสกอร์นะครับ แต้มนะครับ3-0นะครับ เตยฮะเจาะมาช่องกลาง ซุปเปอร์แม็กไหลไปแตะโยดนะครับ
ยกมือเดียวยกสองมือตัวสเต็ปเฮายกสองมือสิ
แต้มนะครับ0-3นะครับ ถือว่ายอดดีนะครับแต่เตยยังทันนะครับ ติดเกี่ยวหนึ่ง ยกลากเข้าไปกดเรียบร้อยเป็นแต้มนะครับ แต้มแรกมาแล้วนะครับ ไล่มาเป็น1-3นะครับโดนหลังเท้าของหนึ่งบางชันนะครับ
เฮ้ยแล้วก็หาราคาเฮ้ยแล้วก็หาราคาเฮ้ย
แต้มนะครับ1-3นะครับ ไข่แตกแล้วนะฮะสกอร์ที่2ขยับไหม จ่าแฮกตีมาติดเกี่ยวหลังเท้าก็ชกไปโอ้น่าเสียดายนะครับ แต้มนะครับ3-1นะครับ เตยนะครับจี้มาหาซูเปอร์แม็กโยกเข้าไป ตามไม่ถึง เตยไหลเข้ามาจ่าแฮกสับเรียบร้อยได้แต้มนะครับ ขยับไปเป็น4-1นะครับฝั่งนี้ขยับแต้มฝั่งโน้นขยับบ้างนะครับ งานหินของฝั่งนี้นะครับ ถ้าจะชนะได้แล้วต้องหื่นขึ้นคอนะครับฝั่งนี้นะครับ แต่นะครับ4-1นะครับเกมเสิร์ฟของเตยกระแทกน้ำหนักมา ซุปเปอร์แม็กไหลป้อนไปหนึ่งบางชันตีสัตว์ยาวติดเกี่ยวหลังเท้าเตยยกไหลมาจ่าแฮกกดจ่อๆเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ หนีไปเป็น5-1แล้วนะครับ โอ้ตีไปเนี่ย จะตีลงตรงไหนนะครับดักได้หมดนะครับเตยซัมติงนะครับ แต้มนะครับ5-1เตยนะครับโยงหลังนะครับ ซุปเปอร์แม็กโคราชยกเข้าไปหนึ่งกดไปติดเกี่ยวอีกแล้วเตี้ยเตะตามไหลมาสุดจ่าแฮกตีสาดยาวสายขวาไหลไปสะกิดถึงนะครับ ยังไม่ล้นนะครับ แต้มนะครับ1-5นะครับ ซุปเปอร์แม็กนะครับจี้ไปหาจ่าแฮกเปิดไม่ค่อยดีนะฮะ ตีออกนะครับ มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ ขยับมาเป็น2-5แต้มแล้วนะครับ จังหวะนี้ทางด้านของจ่าแฮกนี่เปิดไม่นิ่งนะครับเปิดแหลมเกินไปทำให้เตยใน control ลูกยากนะครับ แก้ไขมาลูกก็ออกนะครับ แต้มนะครับ2-5นะครับ ซุปเปอร์แม็กนะครับ จี้ไปหาจ่าแฮกอีกครั้งหนึ่งเตยไหลมาตีติดเกี่ยวหลังเท้า โอ้ยกไม่ทันนะครับซุปเปอร์แม็ก แต้มนะครับ5-2อยู่นะครับเสิร์ฟเลียดเส้นมาดีนะฮะจังหวะแรกไม่นิ่งจังหวะ2ไหลไปห่างตีแก้นะครับตีเกี่ยวเตย จ่าแฮกกดมายังอยู่นะฮะตักหลังเท้าได้ซุปเปอร์แม็กไหลไปอีกครั้งหนึ่งติดเกี่ยวหลังเท้าของเตยยกเข้ามาจ่าแฮกลูกห่างแต่ยอดไม่เข้าโอ้ยไม่เป็นแต้มนะครับ น่าเสียดายนะครับ อุตส่าห์ รับหลังเท้าแล้วก็ control มานะครับจ่าแฮกเลือกแตะหยอดนะครับ
ที่จะ
แต่วันนี้ถือว่าโชว์เกี่ยวด้วยกันทั้งคู่นะครับ
นี่ละเป็นกำไรให้แฟนๆได้ชมแต่ก็แบบ
หนึ่งบางชันนี่ก็เกี่ยวรองเท้านะครับเตยก็เกี่ยวนะครับ
นะครับ
แต่ท้ายสุดไม่เป็นสกอร์นะครับ แต่นะครับ2-5นะครับ ซุปเปอร์แม็กโคราชนะครับ
2-5พลาดในการเสียแต้ม
พลิกเน็ตไปเป็นแต้มเลยนะครับ
ไปเป็นได้แต้มเฉยนะครับ
ไล่มาเป็น3-5แต้มนะครับ
ลูกแต้มเมื่อสักครู่แล้วกลับไม่เป็นคะแนน มีผลครับ
นี่ฮะจากจะได้แต้มเป็นเสียแต้มนะครับ
จากจะหนีไป 6-2 กับเสียเป็น 3-5 นี่ความ
แต้มนะครับ3-5แล้วนะครับเหลือแค่2แต้มทันนะครับ
ธรรมดาแหละ
โยงหลังนะฮะหาจ่าแฮกเอาลูกกำกึ่งเปิดแหลมเตยไหลมาล้น หนึ่งเปิดได้ซุปเปอร์แม็กป้อนเข้าไปหนึ่งตี ลูกนี้โอ้ยตะก็ออกหลังนะครับ ไม่เป็นแต้มไล่บี้นะครับ น่าเสียดายนะครับ จังหวะนี้ทางด้านของหนึ่งบางชันนี่เลือกตีศาสตร์ยาวนะครับ สกอร์ยังห่างอยู่2แต้มนะครับ
โอ้เมื่อสักครู่ถ้าซุปแม็กบอลลูกนี่ น่าจะเป็นคะแนนนะ ตีออกเฉยฮะ
แต้มนะครับ5-3อยู่นะครับ
สูสีนะ
เตยนะฮะจุดพุยงหลังมา ซูเปอร์แม็กโยกป้อนไปหนึ่งบางชันลูกห่างตีติดเกี่ยวเตย ไหลเข้ามาจ่าแฮกกดจ่อได้แต้มนะครับ
จากจะได้กับเสียในแต้ม
ผลัดกันได้แต้มแล้วนะครับ
โอ้เจ้าเตยไปรอเจ้าหนึ่ง
ฝั่งนี้จากจะได้แต้มก็เสียแต้มเหมือนกันนะครับ ขึ้นนำเป็น6-3สำหรับทีมงานรามอินทรานะครับ แต้มนะครับ6-3นะครับ โยงหลังนะครับ ซูเปอร์แม็กไหลไปสวยงาม ติดเกี่ยวโกมลยกห่างนะจ่าแฮก แก้ข้ามก่อนนะครับเอาชัวร์นะซูเปอร์แม็กไหลจากท้ายคอร์ดเข้าไปหนึ่งบางชันแต่ยอดจ่าแฮก โอ้ลูกนี้จ่าแฮกวิ่งโฉบ เปิดลูกนี้แรงเกินไปนะครับ มองเห็นแล้วนะตั้งแต่หนึ่งบางชันขยับตัวแล้วนะครับ แต่เปิดแรงนะครับ
ของซุปเปอร์แม็กโคราช
แต้มนะครับ3-6นะครับ
ตาเบอร์หนึ่งกลับมาว่าโลไลอีกครั้งครับ
โอ้ยทัดหัวเน็ตนะครับ เตยไหลเข้ามาจะแฮก ยังแก้ไขได้ดีนะครับ
ดูเกมรับของซุปแม็กกันหนึ่งบางชันครับ
แต้มนะครับ6-3นะครับ เตยนะครับโยงหลังอีกครั้งหนึ่ง ซูเปอร์แม็กป้อนไปพอดีคำนี้เอ้าโอ้ยลูกนี้มงไปชนตะข่ายนะครับหนึ่งบางชันนะครับ เบรกไม่อยู่นะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มของฝั่งทางทีมงานรามอินทรานะครับ หนีไปเป็น7-3แล้วนะครับ ขอเปลี่ยนฝั่งนะครับ รามอินทรามาอยู่ฝั่งนี้นะครับ
เปลี่ยนฝั่งด้วยสกอร์ครึ่งทางคือ7-3ครับ เป็นทีมเจ้าบ้านทีมนำ
ครึ่งทางของเกมนะครับ
ขอบคุณครับ ช็อตเมื่อสักครู่นี่หนึ่งบางชันนี่ ชง ซุปเปอร์แม็กชงสวยมากแต่ว่า เจ้าหนึ่งนี่ตีหายไปแล้วแต่ว่าเบรกไม่อยู่ฮะถือว่าเป็นจังหวะต่อเนื่องกรรมการก็ขานเป่าตะข่ายนะครับ
มาดูครึ่งทางหลังนะครับ6แต้มหลังของเกมนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เป็นฝั่งทางทีมงานรามอินทราได้เสิร์ฟนะครับ7-3นะครับ เตยนะจุดผูไปหา1นะครับ ซุปเปอร์แม็กยกย้อนสอนกลับคืนติดเกี่ยวเตย ยกไหลไปจ่าแฮกสับจอจอ1ยังเกี่ยวได้อยู่ ซุปเปอร์แม็กไหลมาแหลมเอาล้นโกมลต้นชลีขอโชว์ว่าโง่นี่นะฮะต้องยกแบบนี้โกมลบอกนะครับ เป็นแต้มนะครับ
จะยกอ่ะทำไมอ่ะ
นำเป็น8-3นะครับ
ทำไมจะยกเองทำไมอ่ะ เดินพายเดินสาย ถ้ายกเสียมึงโดนเมื่อกี้
แต้มนะครับ8-3นะครับ เตยนะฮะตัดหน้าซ้าย1ไปนะครับ ซุปเปอร์แม็กยกโรยมา ยอดไม่ข้ามได้อีก1แต้มนะครับไหลแล้วนะครับ9-3เลยนะครับ
อ่านออกมาเลยเนาะ
ตอนนี้นะฮะทางด้านของหนึ่งบางชันนี่ ลูก ต่ำนี่ไม่กล้าตีสัตว์ยาวเพราะว่ากลัวโดนเตยซัมติงเกี่ยวได้นะครับ ไปเลือกหยอดน้ำหนักก็เบานะครับ แต่นะครับ9-3นะครับ ตัดหยอดหน้าซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซุปเปอร์แม็กยกมา นี่นะฮะต้องสับให้ฝังนะครับ แต่นะครับ3-9นะครับ ซุปเปอร์แม็กโคราชนะครับตัดมาช่องกลางนะครับเตยยกหลังเท้า รับหลังเท้านิ่งนะครับเตยนะครับ เล่นหลังเท้านี่ก็ถือว่าเล่นดีทีเดียวนะครับ แต่นะครับ9-3นะครับโยงหลัง นะฮะซุปเปอร์แม็กยกไหลมาเมื่อไปถึงติดเตียวเจ้าเตี้ย เตยไหลเข้าไปสับเจ้าจอเป็นแต้มนะครับ
ดีมากเลยเกี่ยวดีเกี่ยวดี
ขึ้นนำเป็น10-3นะครับ
เกี่ยวดีมากตรงนี้ เกี่ยวดีมาก
โดดเร็วเกิน ไอ้โต้งเมื่อกี้บอกจ่าบอกโดดเร็วเกิน
โดดเร็วโดดเร็วเร็วตีดีตีหนักดีโดดเร็วโดดเร็วเกินยังไง
แต้มนะครับ10-3นะครับ ยกมาล้น โอ้โดนนิดเดียวนะครับ ถ้าสกิดไม่โดนเนี่ยเตยเกี่ยวได้แน่นอนนะครับ แต่นะครับ3-10นะครับ ซุปเปอร์แม็กนะครับกระแทกมา เตยไหลสวยกดไปเรียบร้อยนะครับ
บางทีตะกร้อนะเวลาที่คิดว่าจะเอาไป ตัดขวา อย่างไอ้บอลนี่
แต้มนะครับ10-3นะครับ เตยนะครับจุดผูไปนะครับ ซุปเปอร์แม็กไหลมาล้นเบอร์ไม่ถึงเตยซัมติงรับไหลเข้าไปจ่าแฮ็กกดจอเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ
เขาเรียกว่าแมตช์แจ้งเกิด
ขยับไปเป็น11-3นะครับ แต้มนะครับ11-3นะครับ จีไปหาหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะฮะซุปเปอร์แม็กยกมาล้นอีกแล้วโกมลต้นชาลีขอโชว์บ้างจ่าแฮกสับจอเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ ขึ้นแทนเรียบร้อยนะครับตะกร้อแต้มเดียวเกมนะครับ โกมลบอกขอมีบทบาทหน่อยนะครับอยู่ตั้งนานนะครับไม่ค่อยมีบทบาทเลยนะครับปล่อยให้เตยกับจ่าแฮกในโชว์อยู่2คนนะครับ
สร้างคอนเทนต์หน่อย
ตะกร้อแต้มเดียวเกมนะครับ12-3นะครับ จีไปหาหนึ่งนะครับ ซูเปอร์แม็กไหลมา ล็อกอยู่นะครับเปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ ก็น่าจะยอมนะซูเปอร์แม็กโคราชนะครับ ดูแล้วนะครับ drop ลงไปเยอะนะครับเกมยกนะครับ เพราะว่าเกมเสิร์ฟนี่เจาะฝั่งนี้ไม่ค่อยได้นะครับนี่ฮะเสิร์ฟมาแน่นปักนะครับ เตยเขาก็ยกนิ่งด้วยนะครับ จ่าแฮกถ้ายกป้อนจอปริมๆนี่รับยากนะครับเพราะว่าลูกทำหนักนะครับ แต่ก็แต้มเดียวเกมนะครับ
จริงๆหน้าเหลี่ยมนี้จะสามารถ
12-3นะครับ โยงหลังนะครับหาซุปเปอร์แม็กซ์ซื้อเกมยก ไหลเข้ามาหนึ่งตีเกี่ยวแง่งโกมลยกลูกต่ำจ่าแฮกตีไม่ทันโอ้โหยกต่ำเกินไปนะฮะ
พี่แมนด่าอะไรพี่
โอ้ยถ้าเป็นพี่นะมึงเนี่ยอยู่บนฟ้านู่นนะเมื่อกี้
แต้มนะครับ3-12นะครับ
วันนี้วันอาทิตย์นี้คลินิกไม่ได้เงินหรอกพี่อาร์ต
โยงหลังมานะครับจ่าแฮก เตยไหล
ไม่ได้เงินอาทิตย์นึง
ไหลไปดีเหลือเกินนะครับ
อาทิตย์นี้คลินิกไม่ได้เงินจากพวกเราเลยไม่ได้ไปรักษากัน
เอาหน่อยดีพี่เตี้ย
โกมลมันไม่เกี่ยวเลย
โอ้บอลต้องไปปิด
12-3นะครับแต้มเดียวเกม เตยนะฮะไหลหน้าสายเอามีปิ้นเรียบร้อยเกมนะครับเตยเสิร์ฟกินนะครับ เป็น ฝั่งทางรามอินทรานะครับเอาชนะทีมงานเดินสายจากโคราชไปได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้นะครับ เพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ ช่อง YouTube ด้วยนะครับช่องตะกร้อไฟเตอร์เหมือนกันนะครับเวลาแอดมินไลฟ์สดหรือว่านำคลิปไปลงให้ดูจะได้เข้ามารับชมนะครับขออนุญาตจบการบรรยายเกมไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ